ความจริงก็คือ เวลามีมากเกินพอ ไม่มีใครสมควรต้องตายก่อนเวลา
ขอร้องล่ะ ถ้าพวกนายคนไหน เป็นห่วงหรือเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่าร้ายกว่านั้น ถ้าจะสมเพชฉันจนหน้าหดหู่มันคือการเสียเวลาเปล่า ฉันจะเลือกเองว่าฉันเป็นใคร ฉันจะเป็นอย่างที่ฉันเกิดมาเพื่อที่จะเป็น
ตราบใดที่ยังมีผู้ฝังใจจำในอดีต ก็จะยังมีผู้ที่ไม่อาจเปิดใจให้ยอมรับอนาคตที่ดีขึ้นได้
ฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์ คงเพราะอย่างนี้เราถึงรักกันเหมือนพี่น้อง ไม่ว่านายจะอยู่ไหน จะห่างแค่หนึ่งส่วนสี่ไมล์ หรือว่าอีกซีกโลกหนึ่ง นายจะอยู่กับฉันเสมอ เป็นพี่น้องกันตลอด
อย่าให้ใครมาบอกลูกว่า ลูกทำนั่นทำนี่ไม่ได้ เมื่อลูกมีความฝัน ลูกต้องปกป้องมัน คนที่ทำอะไรไม่ได้ เขาจะบอกว่าลูกก็ทำไม่ได้ด้วย แล้วถ้าลูกต้องการอะไร จงเอามาให้ได้